ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเต้ก็อยู่ที่ห้องเรียนรายวิชาแต่งผมสตรีนะคะซึ่งในช่วงที่แล้วค่ะเต้ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะอาจารย์แอลไปเกี่ยวกับรายละเอียดของรายวิชานี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราจะมาดูถึงวิธีขั้นตอนการสาธิตนะคะวันนี้อาจารย์แอลจะมาสาธิตอะไรให้น้องเต้ทราบค่ะอาจารย์
จะสาธิตเรื่องของการสระผมนะคะ ขั้นตอนการสระผมค่ะ
ค่ะ อาจารย์เริ่มเลยค่ะขั้นตอนแรกของการสระผมต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ขั้นตอนแรกของการสระผมคือหนึ่งเราต้องเกาผมเป็นเกาศีรษะเป็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การลงแชมพูนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็น แล้วก็เวลาล้างเวลาที่เราทำงาน ไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าหน้าลูกค้านะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือจริงๆเราบอกว่าการสระผมเนี่ย นะคะ ทุกคนสระเป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะสระเพื่อทำธุรกิจมันก็ต้องมีการนวดเราก็จะสอนท่านวดไปด้วยเป็น
ค่ะ
ท่านวดทั้ง10ท่าค่ะ
10ท่านะคะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะมีการนวดนะคะนวดศีรษะของเราทั้งหมด10ท่านะคะอาจารย์จะมาสาธิตให้เราดูนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้เราฝึกท่าเกาก่อนแล้วกัน เรายังไม่ต้องอะไรเลย เราให้ฝึกท่าเกานะคะ
ค่ะ
เวลาวางนิ้วนะคะ ให้ระวังลักษณะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เย่า นะคะขึ้นลง
ติดหนังศีรษะไปเลย
ค่ะ ตลอดเลยติดหนังศีรษะนะคะ
ค่ะ
step ที่เราใช้กันที่ฝึกอยู่ตอนนี้ก็คือ1 2 3 นับอยู่ในใจ และ 3 step ค่ะนะคะ
ค่ะ 1 2 3อย่างนี้นะคะอาจารย์
ค่ะใช่ ยาวขึ้นลงนะคะ1
ค่ะ
2 3 1 2 3 1 2 3 ลูกค้าจะหายคันเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า เกาแล้วเกานานเกาทั่วถึงนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะ
ค่ะ ด้านข้าง
เย่าเหมือนกันนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ไปด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ1
2 3 1 2 3 ค่ะ
2 3 1 2 3 1 2 3 ค่ะ
2 3 1 2 3 ค่ะ
ไล่ไปนะคะ
ด้านหลังเหมือนกัน
ด้านข้างค่ะด้านข้าง
นะคะอ๋อ
ด้านข้างหลังหูนะคะด้านข้างหลังหู
ค่ะ อย่างนี้นะคุณผู้ชม
ลักษณะ step เกาก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ 1 2 3 1 2 3 ไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อเลยนะคะ
อ๋อ ท้ายทอยนะคะคุณผู้ชมท้ายทอยนะคะ
ท้ายทอยค่ะนะคะเกาเลยค่ะ 1 2 3 ตาม
1 2 3 1 2 3 อ๋อค่ะ
step ที่เราเรียนกันแล้วก็มาด้านข้างตรงนี้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็1 2 3เหมือนกันนะคะ3
ค่ะ
step เหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
ยังเหลือ area ตรงนี้นะคะ
อื
area ด้านหลังแล้วก็เกาขึ้น
ม ใช้มืออย่างนี้
นะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะ
นะคะคุณผู้ชมนะคะดูนะคะ
เราก็จะเกาขึ้นอย่างนี้นะคะ
เกาขึ้นอย่างนี้
ค่ะเกาเข้า
ค่ะ เกาเข้า
เกาแยก เกาลงนะคะนี้เราจะเกาทั่วทั้งศีรษะแล้วลูกค้าก็จะไม่รู้สึกมีอะไรติดค้างอยู่ในใจืแล้วไม่คันแล้วค่ะค่ะอันนี้ก็คือเราต้องฝึกตรงนี้ก่อน
ค่ะ อ ม ค่ะ นี่ก็คือเป็นเทคนิคการเกลาผมนะคะที่ให้ลูกค้าหายคันได้เองนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะให้ทั่วศีรษะ ค่ะ แล้วก็ต่อท่านวดเลยนะคะ หลังจากที่เราเกา step นะคะเราก็ต่อท่านวดนะคะ
ท่านวด
การวางนิ้วนะคะ เราเอนนิดนึงเหมือนลูกค้านอนอยู่บน
ค่ะ
เตียงสระนะคะวางนะคะ
ก็จะมีการวางอย่างนี้
แล้วก็ดึงสลับนิ้วนะคะ
อ๋อดึงสลับไปดึงสลับไปอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ลองไหมคะ
อืม <chuckles>
ลองเลยค่ะดึงสลับนิ้วดูค่ะ
เดี๋ยวนะอาจารย์
ค่ะ
จับมือต้องจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะวางมืออย่างนี้นะคะดึงสลับ นะคะ
อย่างนี้เหรอคะอาจารย์ดึงสลับกันไปอย่างนี้อ๋อค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะค่ะ ค่ะ ใช้ดึงสลับดูต่อนะคะเวลาเราดึงสลับเลื่อนนะคะมาที่
ค่ะ
หน้าหูใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาตรงนี้
คุณผู้ชมดูนะคะ
นะคะแล้วก็วนที่หน้าหู1 2 3เลื่อนขึ้นืมาเหนือหูนะคะซิกแซกขึ้นลงค่ะ
อ ม
นะคะ ขึ้นลง 2-3 ครั้งแล้วก็วนไปที่ท้ายทอยวน1 2 3เลื่อนกลับมาซิกแซก
ค่ะ
นะคะ
คุณผู้ชมดูตามไปเลยนะคะ
มาที่หน้าหูเหมือนเดิมนะวน1 2 3เดินกลับค่ะ
อ
มาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ืม
วนนะคะหน้าหูวน 1 2 3เลื่อนมาซิกแซกเหนือหูขึ้นลงนะคะ
ค่ะ เราซิกแซกแค่ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ขึ้นลง ใช่ค่ะ แค่ทัดดอกไม้ แล้วก็จะผ่อนคลายนะคะ
ไปที่ท้ายทอยต่อไปเลย
มาที่ท้ายทอยค่ะ
อ๋อค่ะ
วน1 2 3เลื่อนนิ้วกลับมาที่ เหนือหูนะคะซิกแซกขึ้นลง
อืม
วนที่หน้าหู
โห
แล้วก็เดินกลับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ
ค่ะท่าที่หนึ่งแล้วท่าที่สองก็คือกดจุด
ค่ะ
3จุดนะคะไล่มาตรงนี้นะคะ1 2 3 1 2 3 3 รอบ
อาจารย์คะตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องกดให้มันแรงมากใช่ไหมคะ
ไม่แรงมากค่ะก็แค่ผ่อนคลายให้
อ๋อ ผ่อนคลายค่ะ
ผ่อนคลายนะคะ
นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือด้วย
3 รอบ ใช่ค่ะแล้วก็ท่าที่3คือท่าวนนิ้ว
ค่ะ
นะคะ
ท่าวนนิ้วท่าวนนิ้ว
วนนิ้วสะบัดออก
สะบัดออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะวนนิ้วสะบัดออกเสร็จแล้วก็ต่อด้วยถ้วยใช้ ปลายนิ้วถ่ายน้ำหนักไปนะคะ
ใช้ปลายนิ้วถ่ายน้ำหนักไปนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้
ค่ะ ลองดูค่ะ
ถ่ายน้ำหนักไปอย่างนี้อะคะอาจารย์
ลองวนดูนะคะ ค่ะ
อ๋อใช้ปลายนิ้ว
แล้วก็มาเน้นที่โหนกศีรษะ
ตรงนี้นะคะโหนกศีรษะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะไหลเวลาวนเราไหล
อ๋อวนไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มาเน้นที่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
สองฝั่งนะคะซ้ายขวานะคะวน นะคะต่อด้วย ถ้า ใช้เราเรียกกันมะยมนะคะแต่เราเรียก
มะยม
มะยมนะคะ
มะยมนะคุณผู้ชม
ค่ะ นวดคลึงนะคะเช่นเดียวกันแล้วก็มาเน้นที่โหนกศีรษะ
อาจารย์ตัวนี้ใช้ส่วนไหนคะนิ้ว
ส่วนตรงนี้ค่ะช่วย
ส่วนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะส่วนตรงนี้นะคะ
ค่ะ นวดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ซ้ายขวาเหมือนกันค่ะเน้น
ค่ะ
ค่ะ ต่อด้วย คลึง
คลึงคลึงนะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช้อุ้งมือนะคะ
ใช้อุ้งมือค่ะ
นวด จำได้ไหม นะคะซ้ายขวานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยสปริง นะคะสปริงนิ้วนะคะสปริงนิ้วแล้วก็มาเน้นที่ด้านหลังนะคะ
สปริงอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ด้านหลัง
ค่ะเรายกศีรษะลูกค้าขึ้นแล้วก็ วนนวดวนนะคะอย่างนี้เตี้ยไปไหมอ่ะ
<laughs>
นะคะ นวดวนขึ้นลงประมาณ 2-3 รอบแล้วก็
วน ค่ะ
มาด้านข้างนะคะ ขึ้นลง ต่อด้วยซ้ายขวาขึ้นลงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ท่าต่อมาก็เป็นท่าวนท้ายทอยนะคะ
ท่าวนท้ายทอย
ค่ะใช้นิ้ว
ใช้นิ้ว
กลางกับนิ้วโป้งนะคะคลึงนวดคลึงตรงฐานศีรษะนะคะฐานศีรษะ
กลางกับนิ้วโป้งนะคะกลางกับนิ้วโป้งนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
นะคะวน 1 2 3 ปุ๊บลดลงแล้วก็
อ๋อ ลดลง
ลูดขึ้นค่ะ
2 3 ลงแล้วขึ้น
แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะอาจารย์
สลับสองด้านค่ะ
อืม
แล้วท่าสุดท้ายนะคะก็คือผ่อนคลายเส้นหลังนะคะเราจะ
ขึ้นลงแล้ว
ยกให้ดูว่าเวลาลูกค้านอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะประคองศีรษะลูกค้า
ค่ะ
ยืดไปให้สุดแขนเลยนะคะเส้นหลังก็จะตึง
อืม ค่ะ
นะคะ
ใช้นิ้วโป้งกดไว้
เราแค่เหยียดแขนตึงค่ะแล้วก็โยกกลับเบาๆนะคะกลับเบาๆนะคะ
อ๋อแค่เหยียดแขน อ๋อค่ะ
ทำอย่างนี้ 2-3 ครั้งนะคะเส้นที่ผ่อนหลังผ่อนคลายเส้นหลังเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ความตึงเครียดก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์ก็ได้สอนเรานะคะในเรื่องของการสระผมแล้วก็การนวดผมไปในตัวแล้วนะคะอยากทราบว่าอาจารย์การนวดศีรษะแบบนี้นะคะอยากทราบว่าจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์
การนวดศีรษะเนี่ยค่ะมันช่วยให้ลูกค้าเนี่ยได้ผ่อนคลายในเรื่องของความตึงเครียดจากการทำงาน
ค่ะ
จากความเครียดในืเรื่องต่างๆในภาวะปัจจุบันนะคะแล้วก็
อ ม
ที่สำคัญก็คือ ศีรษะสะอาดนะคะก็ไม่มีโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะค่ะ
ค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดด้วยทำให้หนังศีรษะของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของการนวดค่ะอาจารย์คะขั้นตอนต่อไปอาจารย์จะพาน้องเต้ไปสาธิตเรื่องของอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ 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 ไปดูขั้นตอนการสระผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอาจารย์นะคะจะพาเราไปดูขั้นตอนของการสระผมนะคะตามมาเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เต้ก็อยู่ที่ห้องสระผมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนของการสระผมในขั้นแรกเนี่ยเราต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะอาจารย์คะขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างก่อนที่จะสระผม
ก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ 2ผืนนะคะแล้วก็จะมีผ้ารองสระนะคะอันนี้คือผ้ารองสระนะคะค่ะค่ะ
ค่ะผ้าขนหนู ค่ะ อันนี้คือผ้ารองสระนะคะคุณผู้ชม
ค่ะก็กันน้ำไหลเข้าตัวลูกค้านะคะ
ก็คือเป็นการกันน้ำไหลเข้า
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ในช่วงนี้ของลูกค้าใช่ไหมคะ
เตียงสระอ่างสระฝักบัว
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็มีแชมพูนะคะครีมนวด
ก็จะมีแชมพูครีมนวด
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมาเริ่มกันเลย
อันนี้ก็ เริ่มขั้นตอนของการสระนะคะเราก็จะชโลมนะคะชโลมน้ำให้ทั่วศีรษะนะคะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ขั้นตอน
ชโลมน้ำ
ชโลมให้ทั่วศีรษะ อันนี้เราจะไม่ยกสูงเพราะน้ำจะกระเด็นกระจายเต็มหน้าลูกค้านะคะแล้วก็
ค่ะ ใช้มือค่อยๆลูบอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ใช้ ค่ะ นะคะ ล้างให้ทั่วนะคะลองเลยค่ะลองดูเลยค่ะ
ล้างให้ทั่ว มาแล้วมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ลองดูเลยค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ ให้ลูกค้าเอียงนะคะค่ะเอียงช่วยนะคะนั่งด้านหลังนะคะ
แล้วค่อยๆเอียง ค่ะ
ค่ะ ฝักบัวเราจะตามไปด้านข้างค่ะ
เราจะตามไปอ๋อ
นะคะเปลี่ยนมือค่ะค่ะ นะคะ
คุณผู้ชมไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยจริงๆ
ค่ะ ชโลมน้ำทั่วศีรษะเสร็จแล้วเราปิดน้ำนิดนึงแล้วเราก็ใช้แชมพูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กดแชมพูเฉพาะ แค่เล็กน้อยนะคะเท่าเหรียญ5 นะคะ
ประมาณเหรียญ 5
ใช่เพราะว่าผมสั้นนะคะ
ค่ะหลังจากนั้น
แล้วเราคลึงฟองนะคะคลึงเวลาเราคลึงที่นี่ก็จะหล่นที่อ่างเพราะฉะนั้นเราคลึงตรงนี้นะคะ
คลึงฟองนะคุณผู้ชม ค่ะ คลึง ค่ะก็จะหล่นที่หัวเลย
คลึงฟองใช่
<laughs> ค่ะ
นะคะเวลาคลึงฟองเราคลึงให้ทั่วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วนไปด้านหลังนะคะวนอย่างนี้นะคะ
วนให้ทั่วศีรษะเลย
คลึงฟองให้ทั่วศีรษะนะคะ แล้วก็จะเริ่มเกา
เป็นขั้นตอนการเกา
ลองเลยค่ะลองคลึงดูค่ะ
ก็คลึงก่อนใช่ไหมคะสมมติก็อย่างนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะคะก็คลึงให้ทั่วศีรษะอย่างนี้
ค่ะ แล้วก็เริ่มขั้นตอนการเกาโอเค
และวิธีไหนต่อคะอาจารย์
แล้วต่อด้วยท่านวดพอเกาเสร็จแล้วเราต่อด้วยท่านวดนะคะเดินนิ้วในการนวด นะคะ ก็จะวน นะคะ ซิกแซก นะคะ
ค่ะ
วนไหลไปที่ท้ายทอยนี่คือซิกแซกนะคะวนท้ายทอยนะคะ
อ๋อ วนท้ายทอย
ไหลกลับ แล้วก็มาวนหน้าหูเดินกลับนะคะอันนี้คือหนึ่งท่าแล้วก็ท่ากดจุด
หู คุณผู้ชมคะไม่ยากเลยนะ อ๋อวนไปแล้วก็ไปที่ตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
วนหน้าหูแล้วก็ซิกแซกเหนือหูค่ะ
วนหน้าหูแล้วก็ซิกแซกเหนือหูอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซิกแซกกลับนะคะไปทางท้ายท่อยค่ะวนท้ายทอยอย่างนี้
ใช แล้วก็วนที่ท้ายทอยค่ะ ค่ะ
แล้วก็วนขึ้น ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็ซิกแซกซิกแซก
ไหลว่าซิกแซกแล้วก็วนที่หน้าหูนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องผ่อนคลายเส้นที่ตึง
จะช่วยในเรื่องของการคลายเส้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เป็นศีรษะด้านหน้านะคะ
อย่างนี้ยังไงต่อคะอาจารย์
แล้วการกดจุดนะคะกดจุด3แถวนะคะ นะคะ
กดจุดตรงนี้กดอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะมีจุดของมันก็คือจุดตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
3 รอบ ใช่ค่ะก็ จะเป็นจุดที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ3จุด
คุณผู้ชมคะการสระผมนะคะคุณผู้ชมเป็นการคลายเครียดไปในตัวด้วยนะคะมีจุดให้กดด้วยนะคะคุณผู้ชมกดเพื่อคลายเครียดนะคะ
แล้วก็วน นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นท่าต่อไปก็จะเป็น3แถววนนิ้วนะคะวนนิ้ว 3แถวจากตำแหน่งที่เดิมเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ตำแหน่งเดิมเมื่อกี้นะคะก็วนออกไปเวลาเราวนเราจะสะบัดดึงตรงนี้นิดนึงเวลาเราวนเราเน้นน้ำหนักที่โหนกศีรษะ
ปลาย อ๋อโหนกศีรษะ
โหนกศีรษะนะคะ นะคะแต่ต่อด้วย มะยมใช่ไหมคะใช้ตรงนี้คลึง แล้วก็ถ้าคลึงหลังจากที่เรานวดหนักๆไปแล้วเราก็จะผ่อน เหมือน warm แล้วก็เน้นแล้วก็ warm
ใช้ตรงนี้นะคุณผู้ชมตรงนี้
อุ้งมือนะคะใช้อุ้งมือนวดนะคะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยสปริง นะคะแล้วก็จะสปริง
สปริง
ค่ะ สปริงเสร็จแล้ว หยุดอยู่ตรงกลางแล้วก็3แถวหลัง ใช่ค่ะเวลาเรา3แถวหลังเราจะยกศีรษะลูกค้าขึ้นนิดนึง อันนี้คือ3แถวหลังก็จะนวดเส้นเลือดนะคะ
อ๋อ
ผ่อนคลายนะคะคลึงนวดคลึงเฉยๆแล้วก็ต่อด้วย วนนิ้วนะคะ
วนไงวนนะคะ
นะ ลองดูลองดู
อ๋อ
ดึงออก ดึงออกสถานตรงไปแบบศีรษะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างออก นะคะคือถ้าขั้นตอนการสระและนวดเรียบร้อยเราก็จะล้างให้สะอาด
อืม ค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนของการล้างแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะเราล้างเราจะต้องเกาไปด้วยนะคะ แล้วก็ เวลาล้างหูนะคะเราก็ให้ลูกค้านอนตรงนะคะถ้าเขาเอียงให้นอนตรงแล้วเราผ่านน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ปิดไม่ให้น้ำเข้าหู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราหรือถ้าเราไม่ปิดเราผ่าน ก็ไม่เข้านะคะถ้าลูกค้านอนตรง
อุ้ย อ๋อถ้านอนตรงถ้าเราผัดเอา
ค่ะถ้าลูกค้านอนเอียง
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วเวลาเราล้างข้างหลังเราใช้นะคะ มือประคองน้ำเราให้ลูกค้าเอียงนิดนึงนะคะ
ค่ะประคองน้ำ
ก็เกานะคะการเกาในตอนขั้นตอนการล้างเนี่ยนะคะจะช่วยให้ล้างถึงหนังศีรษะ
ค่ะ อืมก็คือเราเกาไปเบาๆด้วยเพื่อให้มันไปถึงหนังศีรษะจะได้สะอาดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นะคะ
อ๋อ
แล้วที่สำคัญเวลาล้างก็ต้องล้างจากข้างบนลงข้างล่าง จริงๆแล้วการสระเนี่ยเราจะสระ2ครั้ง
เราสระ2ครั้งนะคุณผู้ชม
นวด1 ครั้งในกรณีที่ลูกค้าผมไม่สกปรกมากนะคะแต่ถ้าลูกค้าลงแชมพูครั้งแรกแล้วไม่มีฟอง
นวด1 ครั้ง อืม ไม่มีฟอง
เราจะสระ3ครั้งนะคะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราล้างตรงด้านหลัง
เอาผู้ชมขั้นตอนนี้ถึงการลงครีมนวดแล้วนะคะ
นะคะ ขั้นตอนลงครีมนวดเนี่ยเราจะไม่ลงที่
เหมือนตอนสระ
หนังศีรษะแล้วเราจะลงที่เส้นผมนะคะ ลงที่เส้นผม
อ๋อ ลงที่เส้นผมนะคะคุณผู้ชม
ค่ะลงที่ปลายเส้นผม
อันนี้เป็นครีมนวดกำลังลงที่เส้นผมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ลงหนังศีรษะนะคะ
เราลงที่ปลายเส้นผมนวดเส้นผมแล้ว
ค่ะ
จะเหลือส่วนน้อยมากที่จะเข้าไปใกล้หนัง
ถึงหนังศีรษะอ๋อ เราก็แค่ลงเฉยๆอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มคือค่าขั้นตอนที่เราสระจริงๆในร้าน
ค่ะ
เราก็จะมีท่านวดด้วยเหมือนกันนะคะ
มีท่านวดด้วยนะคะ
ท่านวด10 ท่าที่เราจะเรียนค่ะ
อ๋อที่ใช้สระ
ค่ะใช่ที่ใช้สระ
ต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะคุณผู้ชมได้มาลองสัมผัสนะคะน้องเต้ได้มาลองทำจริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเอาทริคนี้นะคะกลับไป
ไม่ยากค่ะ
ปฏิบัติเองที่บ้านได้เลยนะคะนวดเองก็ได้นะน้องเต้ว่า
ค่ะใช่ ค่ะ นวดค่ะ ให้ตรงท้ายทอยให้โดนด้วย
ครีมนวดนี่มันจะล้างนานหน่อยนะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีความมัน
ล้างจากอย่างนี้ป่ะอาจารย์ล้างโกยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วน้ำไปตรงไหนมือเราอยู่ตรงนั้นจะได้ไม่เจ็บแล้วก็ได้ผิวด้วย
มือตรงนั้น คุณผู้ชมคะ รู้สึกว่าพี่ที่นอนอยู่ที่ได้สระให้เนี่ยจะสบายมากเลยหลับ
<laughs>
นะได้ทริคการสระผมนวดผมไปในตัวเลยนะคะวันนี้ที่อาจารย์แอลนะคะได้สอน น้องเต้กลัวตอนล้างใกล้ๆหูอาจารย์บางทีเราเข้าร้านสระผมเนี่ย
ค่ะ
กลัวมันเข้าหูเพราะว่าบางคนเคยเจอเคสที่แบบว่าน้ำมันเข้าหูเนี่ยคือเราก็มีวิธีเนาะ
มีใช่ค่ะใช่ก็ถ้าน้ำเข้าหูเนี่ยเราต้องเคลียร์ข้างที่ไม่เข้าก่อนนะคะ
อืม
คือใช้เปิด ใบหูออกคราวนี้เราเปิดน้ำก็จะไหลออกเห็นไหมคะ
อ๋อ
ก็จะไม่มีน้ำค้าง พอเราก็จะมาเคลียร์ค่ะน้ำข้างที่น้ำเข้าหูเราก็จะใช้กด
ค่ะ อ๋อ
หน้าหูนะคะกดหน้าหูแล้วก็
กด อืม
ให้เขาเอียงเทออกนะคะเขาก็พอกดปุ๊บก็เอียงเอียงเทออกก็
กด อ๋อคุณผู้ชมคะถ้าเกิดน้ำเข้าหูนะเราสามารถกดตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
กดตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เทออก
ใช่ค่ะให้ลูกค้ากดหน้าหูนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเทออกอย่างนี้
อืม ค่ะ อ๋อนี่คือการป้องกัน
ใช่ค่ะก็คือ
เพื่อเวลาน้ำเข้าห
น้ำเข้าหู
ู
นะคะแก้ปัญหาค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้
นี่ก็คือ
แล้วก็
เสร็จแล้ว
นะคะคือสระเสร็จปุ๊บ
เสร็จแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะงั้นก็มีขั้นตอนการ วางผ้าที่จะนวดก่อน ที่จะฉก
มีอีกเหรอคะ นะคุณผู้ชมมีอีกนะคะนวดอีก
นวดหัวคิ้วนะคะแล้วก็กดนะคะรูดนะคะแล้วก็ ผ่อนคลาย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือเสร็จสิ้นของขั้นตอนการสระผมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรคะอาจารย์
ขั้นตอนการไดร์ผมนะคะเชิญเลยค่ะ
เป็นขั้นตอนการไดร์ผมตามไปกันเลยค่ะ
ค่ะ